ที่จะสร้างตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและก็ชาวบ้านนะครับ โดยอนุมัติงบจำนวน สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท กิจกรรมหลายๆตัวทั้งหมด
สทิงพระ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ เดินทางมาท่านมาทุกครั้งท่านให้ทุกครั้งนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าหน่อยครับพี่น้องชาวอำเภอสทิงพระนะครับ แล้ว นะครับผมก็ภูมิใจมากๆนะครับแทนพี่น้อง ชาวอำเภอสทิงพระท่านมานะครับลมฟ้าอากาศก็ดีเสมอนะครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็ยินดีมาต้อนรับนะครับกับท่านผู้ว่า
แห่งนี้ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาด และอาคารอเนกประสงค์โดยใช้งบประมาณ
ต้นตั้งแต่ครั้งแรก เราได้เงินช่วยเหลือ มาจากกระทรวงพลังงาน ให้เงินมาความเร็วต่ำๆก็สามารถทำได้ในประเทศไทย เพื่อเปรียบเทียบแล้วมันเป็นตัวคล้ายๆเครื่องประดับตัวหนึ่งคือจะมันจะมีสีสัน ซึ่งชาวบ้านจะมาดูแล้วก็มา แล้วแล้วตอนนี้ ถ้าให้ทำนี่ทำได้กี่เครื่องเนี่ย จะจะให้ช่วยทำกี่เครื่องเนี่ย ต้องใช้ทางขอรับดำเนินการร่วมกับ สำนักงาน กองทุนหมู่บ้านช่วยกันทำนะครับกระทรวงพลังงานตอนนี้อยู่ระหว่างการทำรายละเอียดว่าชุมชนทุกชุมชนนั้นจะเข้ามาในโครงการได้อย่างไรเพื่อสามารถให้ชาวบ้านนั้นมีส่วนร่วมในการไฟฟ้า แล้วชาวบ้านนั้นหรือชุมชนนั้นก็มีรายได้โดยตรงมาจากการขายไฟให้กับไฟฟ้าหมู่บ้านของก็เป็นโครงการนี้ได้
ไฟฟ้าได้เป็นระยะเวลาถึง สิบแปด วัน มาจนถึงปัจจุบัน ณ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กังหัน
ไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ